พร้อมครับอ๋ออ๋อโอเค
ไปแล้วค่ะเริ่มแนะนำตัวก่อนเลย
ครับผมสวัสดีครับชื่อบุญนพนัทกันทชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับชื่อเปรมรุตครับ
ครับ
Seven Projects ของเราสองคนเรื่องอะไรเอ่ย
ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องอะไรใช่ไหมครับ
ชื่อ
เออคัดก่อนแป๊บนึงนะครับผม
นี่ชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องอะไรนะ
อ๋อ
อ๋อ มันติดในหัวผมขาดตัวท้าย
นึกออกแล้วมันนิดนึง Once Upon a Time ครับผมก็คือ
ครับผมกันละครั้งหนึ่ง
อ่าอ่าครับ
น้องปุ๋ยน้องเปรมนะคะ
ครับ
Seven Projects ของเราชื่อเรื่องอะไรเอ่ย
ชื่อเรื่องว่าการละครั้งหนึ่งครับผม Once Upon a Time นั่นเอง
ครั้งหนึ่งครับผม ใช่ครับผม
แล้วเพลงที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะชื่อเพลงอะไรคะ
เอ้าเพลง
ยังบอกไม่ได้อะครับผม
ใช่ครับผมเดี๋ยว
บอกกันมาครบแล้ว
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่ใช่ความผิดผมผมไม่ได้เป็นคนร้อง
อย่าวะ
<laughs>
ไม่อุบอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนไม่ใช่หรอกจำไม่ได้ ไม่คือตอนแรกอ่ะเขาอ่ะยังไม่ได้ส่งชื่อเพลงมาให้คือแบบมันเป็นเพลงอะไรไม่รู้เกี่ยวกับบุญอะไรอย่างอย่างเงี้ยแหละก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลงใช่
เออเออ อืม เออยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลง
แล้วก็เลยแบบยังไม่อยากบอกเนื้อเพลงด้วยเพราะว่ามันจะ spoil ในเรื่องทั้งหมด
จริง
แต่ว่าเราได้คือใครร้องคะ
พี่บุญครับ
ร้องคนเดียวเลย
ใช่
ใช่
ด้วย
ครับ
ครับผม
หรือเปล่า
อ๋อเป็นเอ่อนางเอก เอ็ม วี ครับ
เอายอมรับว่าเป็นนางเอกด้วยเด้อ
นางเอก เอ็ม วี
ครับผม
อันนี้ถ้าชื่อเพลงยังไม่ได้ค่ะคอนเซ็ปต์ของเรื่องแล้วก็เพลงเป็นยังไงบ้าง
คอนเซปต์ของเรื่องอ่าต้องแนะนำตัวตัวละครก่อนดีกว่าอย่างบุญนะรับบทเป็นเมฆครับผมก็จะเป็นแบบเป็น character ที่แบบเป็นเด็กเรียนใช่แบบชอบการเรียนการเรียนอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรจริงจังกับความรักมากใช่ครับผมแล้วก็จะเปิดเผยความรักอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
อ่า อ่า ส่วนของผมชื่อบอลลูนครับผมตัวละครผมเป็นตัวละครที่เอ่อมีความเป็นพี่ชายคนโตของตระกูลที่เขาเรียกว่าบ้านรวยปะมีหน้ามีตาในสังคมเขาก็จะมีความแบบเอ่อไม่ค่อยอยากเปิดเผยตัวตนมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง
รวยใช่ ใช
คน่นิ่งๆสุขุม
อย่างเรื่องที่ผ่านมาค่ะก็มีทั้งเป็นแบบว่าอ่าวัยมัธยมแล้วก็มหาลัยด้วยแล้วของเรา
ของ
เป็นมหาลัย
มหาลัยครับผมใช่
ใช่ครับผม
เป็นจะเป็นยังไงเอ่ยดราม่าสดใสหรืออะไรยังไง
เออจริงๆก็สดใสครับผมถ้าดูจาก
มันก็
teaser ก็น่าจะรู้ว่าแบบ
เดี๋ยวโอ้สดใสมัน <laughs> คือใสไหมล่ะ
มาตอนนั้นจะฮัดชิลมันก็เลยเป็นภาพนั้น
อ๋อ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 ก็ต้องรอดูที่จริงมันก็ซีรีส์มันมีความแบบหลาย mood tone อยู่แล้วใช่มันก็คงจะแบบสดใสหรือแบบดราม่งดราม่าอะไรด้วยใช่ครับผม
เอ อ มีความครบ อืม ใช่ครับผม
แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะสองคนจริงๆน่าจะแบบว่าชิลๆแล้วเนอะเล่นคู่กันมาตลอด
ที่จริงเอ่อในเรื่องนี้มัน
เป็นเรื่องของ character มากกว่าปะ
ใช่เหมือนอันเรื่องเนี้ยมันก็เหมือน character มันไม่ได้เปลี่ยนจากตัวเรามาก
อืม
ใช่เหมือนเรื่องอื่นมันก็เลยแบบเล่นง่ายใช่แล้วด้วยความที่เล่นคู่กันมาหลายเรื่องแล้วมันก็เลยแบบไม่ได้ติดอะไรใช่
ใช่ครับ ของผมก็ คือตัวของบอลลูนก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างเงียบๆแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วปะก็ไม่ได้แบบยากมากเพราะว่ามีพี่นิวพุ่มกับเขาคอยบีบตลอดว่า
อืม
character มานี้นะเป็นเปรมเลยตอนตอนก่อนตอนอ่านบทนะเขาบอกเป็นเปรมเลยอะไรเงี้ยใช่
มันเปิดกล้องไปแล้วถ่ายแล้วหรือว่าอยู่ในช่วงไหนบ้างคะ
อยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำใช่ครับผมด้วยสถานการณ์โควิดเนาะมันก็เลยแบบออกกองไม่ได้ช่วงนั้นก็เลยแบบน่าจะกลับมาออกกองได้แล้วเร็วๆนี้แหละครับน่าจะปิดกองแล้ว
ถ่าย ถ่ายทำครับผม อืมเพราะเหลืออีกไม่กี่คิวแล้วเนาะ
ใช่
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้มีการเปลี่ยนบทตอนท้ายนิดนึงให้ให้แฟนๆได้ฟินด้วย อันนี้ได้
มีเปลี่ยนด้วยเหรอครับ
เห็นไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่น่า
ไม่เห็นบท
ยังยังยังไม่ถึงตอนสุดท้ายปะเอ้ย
ยังยังยัง
ถึงแล้ว
ยังเรายังไม่ถ่าย
หรออ๋อเออใช่แต่ยังไม่ถ่ายตอนสุดท้ายไปไม่รู้ว่าเปลี่ยนบทเปล่าก็ต้องรอดูครับผมไม่รู้ว่าจบดราม่าหรือ
เรายังไม่
happy นะฮะ
แล้วอย่างเราสองคนแล้วค่ะนอกจากเราสองคนแล้วมีใครมาร่วมอีกบ้างตอนของเราเนี่ย
โอ้
เออจริงๆต้องบอกว่าแบบเออด้วยความที่
เยอะ
Seven Project เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันครับผมทุกตอนทุกเรื่องเนี้ยเจอตัวละครจะเชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ ใช่
ซึ่งก็อาจจะมีแบบจากเรื่องอื่นมาด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ของเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายปิดตอนสุดท้ายเลยค่ะ
ไม่ครับผมของ
เรื่องแรกเรื่องสอง
เรื่องที่สองครับผมใช่
ครับ
น้องตอบไม่รู้ก็ไม่จบแล้ว
<laughs>
โอเค ติดกองนะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ฝากเลยค่ะให้แฟนๆรอติดตาม
ได้ครับผมก็
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม Seven Project เอ่อของ Studio Wabi Sabi
ใช่
ที่ขนนักแสดงมาเต็มเลยใช่อยากให้ทุกคนได้เสพนะครับผมได้ดู
ใช่เยอะมาก
อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้มีครบทุกรสจริงๆทั้งดราม่าทั้ง happy ทุกอย่างเลยครบรสและอาจจะได้เห็นมุมมองของเราสองคนและคนอื่นที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็นอกจากอ่าซีรีส์ก็จะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยก็ฝากติดตามของทุกทุกทุกคนด้วยทุกๆเรื่องด้วยนะครับผม
อืม ทุกๆอืม ครับผม
ใช่ครับผมก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ